สวัสดีครับนี้ดู 3 ข้อเลยนะครับ กำหนดให้พจน์ Q เป็นจริงเอาเป็นเท็จนะครับ Q เป็นเท็จ ก็ ให้หาค่าความจริงของนี้นะครับของพจน์ผสมนี้ ก็ ลองแทน Q เข้าไปด้วยเท็จนะครับดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะเห็นว่า ประโยคถ้าแล้วเนี่ยนะครับถ้าตัวหน้าเป็นเท็จเนี่ย ค่าความจริงเนี่ยจะได้จริงตลอด เพราะว่า จริง เท็จแล้ว จริงก็ได้จริงนะครับเท็จแล้วเท็จ ก็ได้จริง นะครับดังนั้นประโยคถ้าแล้วถ้าเกิดตัวหน้าเป็นเท็จเนี่ย ก็ได้จริงตลอดนะครับ จะทำโจทย์ลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยต้องไปท่องค่าความจริงให้คล่องๆก่อนนะครับ ก็ลองท่องดูนะครับไม่ยาก พอได้ตรงนี้เป็นจริงละ อ๋อยังไม่สุดท้ายนะครับ ได้จริงละก็มาเชื่อมกับตรงนี้อีกจึ๊กจึ๊ก เขียนให้ตรงกับ ตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมหรือถ้าตรงนี้เป็นจริงตัวเชื่อมหรือถ้ามีจริงโผล่มาก็จะได้จริงทันทีนะครับดังนั้น ค่าความจริงอันนี้ก็เป็นจริงนะครับ ดูอีกอันหนึ่งนะครับ Q แล้ว R เป็นเท็จ เขาบอกว่า Q แล้ว R เป็นเท็จก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นเท็จ โดยไม่ต้องสนใจว่า Q เป็นอะไร R เป็นอะไรนะครับ ได้นี้เท็จ แล้วก็มาเชื่อมกับ P ประโยคและเนี่ยครับถ้ามี F ถ้ามีเท็จโผล่มาแน่นอนต้องได้ F ทันทีนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ต่อมาบอกว่า P และ R มีค่าความจริงเป็นจริงและเท็จ เราก็เขียนลงไปนะครับ P เป็นจริง R เป็นเท็จ ให้หาค่าความจริงของอันนี้ เราทำในวงเล็บก่อนนะครับ อันนี้เชื่อมด้วยหรือเชื่อมด้วยหรือประโยคหรือ ถ้ามีจริงโผล่มาก็เป็นจริงทันทีนะครับ อย่าลืมนะครับต้องไปท่องค่าความตารางค่าความจริงให้คล่องๆก่อนนะครับ ว่า ประโยคและเป็นเท็จกรณีเป็นจริงเป็นเท็จกรณีเดียวเมื่อไหร่ เป็นจริง กรณีเดียวเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ประโยคหรือเป็นเท็จกรณีเดียวเมื่อไหร่ นะครับ ประโยคถ้าแล้วเป็น จริงเป็นเท็จกรณีเดียวเมื่อไหร่แล้วก็ประโยคก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงเมื่อไหร่เป็นเท็จเมื่อไหร่นะครับไปท่องมาคล่องๆนะครับเอามาต่อนี้ ประโยคและนะครับถ้ามีเท็จโผล่มาแน่นอนต้องได้เท็จนะครับ แล้วก็2อันนี้มาเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วนะครับ จริงแล้วเท็จแน่นอนต้องได้เท็จนะครับ เสร็จแล้ว โอเคสวัสดีครับ